ปัจจุบันเนี่ยทองคำเนี่ยก็ทำ new high ใหม่นะครับสูงกว่าที่ผมคาดการไว้อีกนะครับนะก็ตอนนี้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,039 ดอลลาร์นะครับนะก็ถือว่าเป็น new high ประวัติศาสตร์โลกอีกวันหนึ่งนะครับนะที่ทองคำขึ้นมาได้สูงขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจเช่นเคยนะครับผมมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะวันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2568 นะครับเวลาอัดคลิปวันที่เวลาเที่ยง 30 นาทีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะนำไปใช้อ้างอิงนะครับประกอบการลงทุนทองคำได้เนี่ยก็คือในช่วงของวันที่ 19 20 แล้วก็ 21 มีนาคม 2568 นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยละกันนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติชมนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับผมไม่มีสคริปต์นะครับนะฉะนั้นแล้วผมก็จะพูดแบบสดๆเลยนะครับนะดูกราฟไปวิเคราะห์ไปแล้วก็จะพูดนะครับวางแผนให้เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยใครจดได้ก็จดนะครับนะแล้วถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกประการใดนะครับยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับยังไงก็ลองค่อยๆฟังแล้วก็ค่อยๆจับจุดเอาละกันนะครับ ผมขอเริ่มจากแบบนี้นะหลายท่านเห็นแล้วนะครับว่าแผนต่างๆที่ผมให้เอาไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับมันก็ถึงเป้าตามแผนต่างๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทองคำเนี่ยก็ทำนิวไฮใหม่นะครับสูงกว่าที่ผมคาดการไว้อีกนะครับนะก็ ตอนนี้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,039 ดอลลาร์นะครับนะก็ถือว่าเป็นนิวไฮประวัติศาสตร์โลกอีกวันหนึ่งนะครับนะที่ทองคำขึ้นมาได้สูงขนาดนี้นะครับค่าเงินบาทตอนนี้ก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ 33.63 บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ ราคาทองแท่งนะครับ 96.5 ตอนนี้เนี่ยก็เคลื่อนไหวที่ประมาณ 48,300 จนถึง 48,400 บาทโดยประมาณนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับนะ สำหรับแผนการซื้อขายทองคำวันนี้นะครับผมก็ขอเริ่มต้นจากทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนนะครับหรือว่าแบบ XAU ต่อ USD ก่อนละกันนะครับภาพรวมนะครับตอนนี้ทองคำนะครับก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่าไอ้เจ้าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็เสียสมดุลนะครับนะ จุดเปลี่ยนเทรนนะครับขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับจดไว้เลยครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,970 เหรียญนะครับ 2970 ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมานะครับแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า 2970 นะครับให้นักลงทุนครับสามารถทยอยเปิดซื้อบายนะครับย่อลงมาแล้วซื้อย่อลงมาแล้วซื้อได้ตลอดนะครับโดยเราจะมีจุด stop loss อยู่ที่ราคา 2,970 เหรียญ ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันตอนนี้มันยังห่างไกลกันเยอะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่าจะติดดอยนะครับนะย่อลงมาแล้วยังทยอยเข้าซื้อได้อยู่นะครับ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับแล้วย่อลงมาตรงไหนได้บ้างล่ะนะครับที่จะเข้าซื้อได้นะครับ จุดย่อตัวลงนะครับที่จะทยอยเข้าซื้อได้นะจุดแรกครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 3,031 เหรียญ นะครับจุดที่2อยู่ที่ 3,026 เหรียญ นะครับ ต่อมา อยู่ที่ตำแหน่งราคา 3,019 เหรียญ นะครับต่อมา 3,012 เหรียญนะครับต่อมา 3,005 เหรียญนะครับ3005นะ แล้วก็สุดท้ายผมให้ที่ประมาณ2995นะครับนะ2995ผมแถมให้ตัวหนึ่งครับถ้ามันจะลงมาจริงๆนะแบบย่อแบบว่าย่อแบบย่อลงตามธรรมเนียมเนี่ยนะผมให้ก็ประมาณอยู่ประมาณสัก2986ประมาณนี้นะครับนะซึ่งตัวเลขสุดท้ายที่ผมมองดูว่าถ้ามันจะย่อลงมาแบบทิ้งตัวจริงๆนะครับนะแบบที่เราเคยเห็นกันเนี่ยผมว่า ผมให้เต็มที่ผมว่าไม่น่าจะหลุดต่ำกว่า2986นะครับนะแต่อย่าลืมว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอยู่ที่ประมาณ2970นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะลงมาแถวเนี้ยนะครับนะแล้วก็สามารถทยอยเข้าซื้อบายได้เรื่อยๆนะครับนะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับนะทีนี้ แล้วถ้ามันยังไม่หลุดต่ำกว่า2970ล่ะนะครับทองคำเนี่ยมันจะสามารถปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยได้สูงไกลขนาดไหนนะครับ เอาวันนี้พรุ่งนี้ก่อนนะคือถ้าถามว่าทองคำจะขึ้นต่อทำนิวไฮได้อีกไหมนะครับก็ต้องบอกแบบตรงๆว่าโดยทางเทคนิคกราฟเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกนะครับโดยเป้าหมายที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกเนี่ยนะครับผมให้เป้าหมายแรกนะครับจะไปต่อนะอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ 3,043 เหรียญนะครับ3043นะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันทะลุ3043ขึ้นไปได้นะครับให้เปิดซื้อบาย หมดหน้าตักเลยนะครับนะเพราะถ้าเกิดทะลุ3043ขึ้นไปได้นะครับนะทองคำเนี่ยจะไปถึงได้ประมาณ3054จนถึง3056เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ ยังกล้ากลัวๆเนี่ยนะครับนะดูกลัวว่าทองคำจะเทไม่เทเนี่ยนะครับนะให้วัดกันที่3043แล้วกันนะครับตอนนี้ที่ประมาณ3038 3039ก็จะขึ้นต่อได้อีกนิดหน่อยนะครับประมาณ3043ทะลุ3043ได้เนี่ยสัญญาณซื้อมันจะเข้ามาอีกนะครับนะก็ซื้อตามไปนะครับก็ไปปิดกำไรประมาณสัก3054จนถึง3056นะครับถ้าถึง3056แล้วนะครับผมว่า เบรกใจดูนิดนึงก่อนนะครับนะอย่ารีบไปไล่นะเพราะว่า มันน่าจะมีการปรับตัวลงมาแรงๆสักครั้งหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าเกิดมันไปต่อจริงๆแล้วถามว่า อาจารย์คิดว่า มันจะไปได้สูงจริงๆอ่ะสุดเท่าไหร่นะครับถ้าสุดจริงๆของผมหรอผมให้ เต็มที่นะผมให้ เต็มที่เลยผมให้อยู่กรอบนะครับประมาณ3059จนถึง3063ผมว่าไม่น่าไปเกินนี้แล้วนะครับนะแต่ว่าไอ้3059กับ3063เนี่ยเป็นตัวเลขที่แบบ ผมไม่อยากขายฝันนะว่าจะไปถึงหรือเปล่าแต่ว่าไอ้ตัวเลขที่บอกเมื่อกี้ผมว่าน่าจะมีโอกาสไปถึงมากกว่าฉะนั้นวัดใจกันเลยครับสำหรับวันนี้นะที่3043แล้วกันนะครับนะผ่านไปได้ยังไง3054จนถึง3056เนี่ยน่าจะได้เห็นนะครับนะถ้าผ่าน3056ไปได้ก็น่าจะถึง3059จนถึง3063นั่นเองนะครับนะอ่ะจบตามนี้นะครับนะ แล้วคนที่อยากเปิดขาย sell นะครับเปิดขาย sell ได้ไหมนะครับผมให้จุดเปิดขาย sell แบบนี้นะใครอยากเปิดขาย sell นะครับก็ เบื้องต้นเนี่ยถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า3031อ่ะนะครับก็ยังไม่ต้องเปิดขาย sell แล้วกันนะถ้าหลุดต่ำกว่า3031ลงมาได้เนี่ยค่อยเปิดขาย sell นะครับจุดที่จะมั่นใจได้ว่าทองคำจะลงจริงๆเนี่ยอยู่ที่3031กับ3028ถ้าหลุดต่ำกว่า3031กับ3028ลงไปได้เนี่ยนะครับมันจะเกิดสัญญาณเทขาย sell ระยะสั้นนะครับนะก็น่าจะไหลลงได้ถึงประมาณ30 30 20จนถึง3015ประมาณนี้นะครับนะก็กรอบนี้ถ้าใครจะรอดักซื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขณะที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เนี่ยนะราคาก็ดันขึ้นไปถึงประมาณ 3,040 เหรียญแล้วนะครับนะก็คงต้องว่าพออัดคลิปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมไม่มั่นใจว่าจะทัน3043หรือเปล่าไม่ทันแน่ๆเลยเพราะตอนนี้มันไป3041แล้วนะครับแล้วก็พยายามดันขึ้นต่อไป3042ก็เดี๋ยวจะพยายามโหลดคลิปให้เร็วที่สุดแล้วกันนะใครได้มาฟังแล้วก็ลองเล่นตามแผนดูก่อนแล้วกันนะถ้าไม่ทัน3043ก็รอจังหวะย่อที่บอกแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับนะก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนั้นตามนี้นะครับ อ่ะจบสำหรับ Gold Spot นะทีนี้มาดูในส่วนของทองแท่งกันบ้างนะครับก่อนจะไปฟังทองแท่งนะครับก็จะมีคำถามถามมาว่าแล้วค่าเงินบาทนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะค่าเงินบาท บอกเลยนะครับว่าถ้าจะ rebound นะ ผมให้ rebound สูงสุดที่ประมาณแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเช็คก่อน โอเคเอาแข็งก่อน ถ้าจะแข็งต่อเนื่องนะครับค่าเงินบาทจะแข็งได้ถึงระดับประมาณ 33.3 ถึง 33.2 นะครับนี่คือค่าเงินบาทจะแข็งนะแต่ถ้าจะอ่อนตัวนะครับจะอ่อนตัวได้ถึงประมาณ 33.8 จนถึง 33.90 นะครับนะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของทองแท่งกันบ้างนะครับทองแท่งเนี่ยนะครับ ทิศทางของทองแท่งนะครับแน่นอนตอนนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วว่ามันยังเป็นขาขึ้นเต็มตัวอยู่นะซึ่งโอกาสที่ทองคำแท่งจะย่อตัวลงมานะครับมีไหมนะครับก่อนจะย่อตัวลงมาผมบอกเป้าสูงสุดก่อนแล้วกันนะครับเป้าสูงสุดที่ทุกคนอยากรู้ว่าราคาทองคำแท่งเนี่ยนะครับมันจะไปต่อได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับใน 2-3 วันแรกนี้นะผมคำนวณให้แบบนี้ว่าสูงสุดที่ผมคำนวณได้นะจะตกอยู่ที่ประมาณ 48,600 จนถึง 48,700 บาทนะครับนี่คือสูงสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้คือกรอบนี้นะครับ486นะครับจนถึง487นะครับแล้วจะมีโอกาสย่อตัวลงมาได้ไหมนะครับย่อตัวลงมาได้เท่าไหร่บ้างนะครับแล้วเรามาดูกัน สำหรับ ทองคำนะครับโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะ อยู่ที่ประมาณ 48,150 นะครับ 48,000 ถ้วนนะครับ แล้วก็ 47,900 นะครับแล้วก็สุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 47,750 นะครับนี่คือจุดต่ำสุดที่คำนวณได้ว่าถ้าจะตรงมาต่ำสุดจริงอยู่ที่ประมาณ 47,750 นะครับแต่ถามว่าจะขึ้นต่อได้ไกลแค่ไหนผมอีกไกลครับนะประมาณ 48,700 เนี่ยได้อยู่นะครับดีไม่ดีอาจจะผ่าน 48,700 ด้วยซ้ำนะครับนะ ผมขอคำนวณแบบชัวร์ๆก่อนนะ ชัวร์ๆผมเนี่ยผมให้ที่สูงสุดประมาณ 48,700 ถ้าผ่าน 48,700 บาทขึ้นไปได้ก็ไม่มีอะไรต้านอยู่แล้วนะครับนะขณะ ที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้นะราคาสปอตมันไป3042แล้วนะก็กำลังมาชนด่าน3043ที่บอกเมื่อกี้นะครับนะถ้าผ่านก็ไปต่อไม่ผ่านก็ย่อตัวลงนะครับตอนนี้ย่อมาที่3041แล้วนะครับนะคุยกันแบบสดๆเลยนะครับนะซึ่งน่าจะอัดคลิปเสร็จภายในประมาณ10กว่านาทีเนี่ยนะครับนะน่าจะทันอยู่นะครับนะโอเคฉะนั้นสำหรับทองแท่งนะผมสรุปแบบนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่า 47,750 บาทนะครับไม่ต้องกลัวว่าทองคำจะลงนะครับบอกแบบนี้เลยยังไม่หลุดต่ำกว่า 47,750 บาทย่อลงมาซื้ออย่างเดียวย่อลงมาซื้ออย่างเดียวหลุดต่ำกว่า 47,750 บาทลงมาได้ค่อยชะลอการเข้าซื้อแค่นั้นเองนะครับนะจบตามนี้ครับก็เดี๋ยวอัปโหลดให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วก็ลองฟังกันดูแล้วกันนะครับสวัสดีครับ